ณตึกเก่าโทรมๆชั้นสอง หลังชายแดนปอยเป็ดกัมพูชา ที่ภายนอกเหมือนร้านเกมธรรมดา แต่ด้านในกลับเป็นศูนย์บัญชาการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระดับอินเตอร์ เสียงโทรศัพท์ดังแข่งกับเสียงพิมพ์คีย์บอร์ด และตรงกลางห้องหญิงวัยกลางคนรูปร่างท้วม ใส่เสื้อลายดอก ถือพัดไม้ไผ่ เดินตรวจลูกน้องด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เร็วๆหน่อยสิลือรู้ไหม ลูกค้าเขารออยู่ ถ้าวันนี้ไม่ได้ยอดตามที่เอาบอกไว้ หรือโดนแน่ นี่แหละ เจ๊เล็ก หรืออาลัง หัวหน้าแก๊งที่พูดไทยปนจีนด้วยความเฉียบขาด เฮียหลง หน้าซีดพยักหน้าแทบหลุดคอ สมหญิง มือสั่นน้ำตาคลอเบ้า พี่หลง หนูไม่อยากทำแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ทำเราก็โดน ที่อีกมุมของห้อง อาเฉินลูกน้องจอมทะเล่นกำลังถูกติวเข้มโดยเจ๊เล็ก วันนี้ลือต้องเล็งใหญ่ ทำเสียงนิ่มๆเป็นพระจากวัดดังฝั่งนู้น บอกเขาว่ากำลังจะสร้างเจดีย์ทองคำเข้าใจไหม อาเฉินงงเล็กน้อย ถามกลับด้วยสีหน้าขี้เล่น เจ๊ ถ้าเขาถามว่าเจดีย์ทองคำเอาไว้ทำอะไรล่ะครับ เจเล็กกรอกตา ยกพัดชี้หน้าอาเฉินแล้วตอบทันควัน ไอ้ยะ หรือก็บอกไปดิ ว่าเจดีย์ทองคำเอาไว้ให้เหล่าจิ้งจกมานั่งสวดวนไงเล่า เสียงหัวเราะของอาเฉินดังลั่นห้อง ฮ่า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 เจ มุกนี้โคตรเจ๋ง ข้ามฝั่งกลับมาที่ประเทศไทย น้องไหม หญิงสาวใจบุญกำลังรับโทรศัพท์อย่างไม่มั่นใจนัก ญาติโยมช่วยทำบุญให้วัดนะคะ เจดีย์ทองคำสืบสานพระพุทธศาสนา เสียงปลายสายที่ฟังแล้วไม่น่าไว้ใจนัก มาจากเฮียหลง ที่ถูกบังคับให้หลอกคน น้องไหมชะงัก ถามกลับ สร้างเจดีย์ทองคำทำไมหรอคะ ปลายสายเงียบ ก่อนเสียงแทรกตะโกนจากด้านหลัง บอกไปสิว่าเอาไว้ให้จิ้งจกสวดมนต์ เฮียหลงตกใจ รีบพูดต่อทันที เออคือ เอาไว้ให้จิ้งจกสวดมนต์ครับ ในมุมเงียบๆของบ้าน พี่เคน พี่ชายของน้องไหม ที่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบแอบฟังอยู่ ไหม พวกนี้มันแก๊งคอจากปอยเปตโอนเงินไปแล้วหรอ หนูโอนไปแล้วค่ะพี่ อะไรนะ ด้านผู้กองที่สถานีตำรวจฝั่งไทยกำลังประชุมกับทีมงานสืบสวนเรื่องแก๊งนี้ แก๊งพวกนี้ใช้เบอร์ไทย หลอกไทยจากฝั่งปอยเป็ด แถมยังกล้าอ้างว่าจิ้งจกจะสวดมนต์ได้อีก ทั้งห้องหลุดขำ แม้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ก็อดหัวเราะไม่ได้ วันบุกจับมาถึง ตำรวจไทยประสานงานกับทางกัมพูชา บุกเข้าทลายห้องควบคุมคอลเซ็นเตอร์กลางดึก เจเล็กตะโกนสุดเสียง พร้อมพยายามหนี ไอ้ย่า พวกตำรวจมาแล้ว หนีเร็วลือ แต่หนีไม่รอด ขณะที่เฮียหลงกับสมหญิงนั่งสุด ราวกับปลดปล่อยตัวเองได้เสียที